ที่ตรงนี้นะครับเราทำการตามหาเทพในตำนานนะครับผมหาวิหารและสิ่งที่ผมหาและยากที่สุดนั่นก็คือซีการ์ดนะครับผมวันนี้เป็นไงเราจะสามารถทำซีการ์ดได้หรือเปล่านะครับไปดูเลยฝากกดไลค์ผมค่าแล้วนะครับไปดูเลยสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ผม 12 time ใน Minecraft Pixelmon อีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเป็น Pixelmon ใน episode ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้เหมือนกันคือว่าทำมาเยอะมากจนจำไม่ได้ฝากกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรกันนะครับในวันนี้นะฮะเราก็ทำการฟาร์มในตัวน้องเมฟิสอุกซี่และเอเซลนะครับได้อีกรอบมึงแล้วนะครับคือก็อย่างที่บอกเลยนะฟาร์ม part ละตัวเนาะ part ต่อไปก็น่าจะได้กิลาติน่าแล้วนะครับก็ตามนั้นโอเคผมขอเอานี้ไปตบกันปั๊บเรียบร้อยต่อไปครับจัดการทำ chain เลยครับผมมา chain มาไอ้น้องโอเคไอ้3ตัวนี้ก็หมดประโยชน์แล้วครับกลับไปก่อน เข้าสู่คลังไปก่อนไอ้น้องมีน้องคอมเมนต์นะครับว่าให้ผมจัดคลังบ้างแต่แบบใจจริงก็คือยังขี้เกียจจัดอยู่อะอุ้ยแต่เซราล่า special attack อะตัวนี้น่าเก็บเอามาแทนเลจิเล็กคีแล้วกันนะไอเล็กคีกระจอกโอเคตัวที่จะเอาไปนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรมากก็มีประมาณแค่นี้ก็พอมั้งแบบนั้นเป็นตัวที่เราใช้นะครับตัวที่บอกว่าเราเอาไว้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยไคโอก้าอ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้นี่มาแล้วนะครับ Clear Ball หรือว่ากระดิ่งที่สามารถเอาเรียกโฮโอนะครับผมก็ปักไว้เลยนะครับปักไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวโฮโอก็เกิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ระหว่างที่ผมไปหาพวกกระดิ่งมาผมก็ได้นี่มาครับมงกุฎลิลิคราวนะครับมันคือมงกุฎที่ขายของอุ้ยตกใจสีแดงเอามาเลยตกใจแดงนี่มันจะให้ของที่ดีมากๆมานะครับผมก็เลยต้องรับมาเนี่ยมงกุฎเนี่ยมันขายได้ทั้งหมด 300,000 บาทนะครับคือขายได้แพงสุดในโลกโปเกมอนเลยนะครับไม่มีอะไรแพงเท่ามงกุฎนี่แหละผมบอกเลยนะครับโคตรแพงโคตรดีโอเคเราเอาบอลไปก่อนนะครับบอลที่เอาไป Heavy Ball ของ13 ลูกว่ะโคตรน้อยอ่ะยังไม่ได้ซื้อเลยเอ็มบอลก็หมดเนี่ยบอลคือแบบแทบยังไม่ได้ซื้อเลยครับผมคิดว่าเดี๋ยวลองไปดูในที่อื่นก่อนเผื่อแบบว่าเราจะไปซื้อบอลมาก่อนนะครับนี่มีไหมมี Timer Ball ครับมี Repeat Ball ครับมี Lure Ball มีทุกบอลครับยกเว้น บอลที่ผมอยากได้มาอันนี้มี Level Ball โอเคงั้นซื้อ Level Ball มาหน่อยผมว่าเราคงไม่เจอร้านที่ขาย Heavy Ball แล้วแหละครับเออว่ะมันไม่มีจริงๆว่ะร้านขาย Heavy Ball บางทีก็หาเจอบางทีก็หาไม่เจอนะครับถ้าหาไม่เจอก็ฟาดเคราะห์แล้วกันเนาะ ก็มุ่งหน้าสู่นี่ได้เลยครับน่าถึงเวลาเลชเชนปักอ๋อ you already use this chai อ๋อแต่ก่อนนะสารนะมันใช้ซ้ำกันได้เว้ยแต่เหมือนว่าพอแบบเวอร์ชันเนี้ยสารไม่สามารถใช้ซ้ำกันได้ว่ะทุกคนชิเป่งแล้วผมต้องหาสารใหม่อันนี้ซวยเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับผมว่าสารเอ้ยตัวข้างนี้ผมว่าสารเนี่ยหาง่ายอยู่นะครับหลังๆระหว่างทางไปหานี่นะครับผมขอมาเอาแผ่นป้ายนี่หน่อยนะอันนี้คือแผ่นป้ายนะครับที่เราเป็นที่ต้องเอานะครับแป๊บนึงผมทุบมันตรงไหนนะหาทางทุบมันกันนะผมได้แผ่นป้ายมาแล้วแผ่นป้ายนี้นะครับมันคือแผ่นป้ายที่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมอะให้คาฟูมาเจอกับแผ่นป้ายนี้ใช่ปะมันก็จะทำการเปลี่ยนร่างคาฟูได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาแผ่นป้ายแหละมาประดับบารมีไว้หน่อยนะครับ มึงว่าเนื่องจากว่าคาฟูมันจะได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างอัปเกรดสักทีหนึ่งนะครับก็คือแบบมันจะได้เรียนวิชาไต่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาล่ะทุกคนในเมื่อผมหาไอ้เจ้าเนี่ยในโลกปกติไม่ได้ผมก็ต้องมาหาในนี่ใช่ไหม Ultra Space เพราะผมจำได้ว่า Ultra Space เนี่ยมันมีอยู่ครับตอนแรกอาจจะไม่มาแล้วเพราะมันต้องปิด shader แล้วเปิดเกมใหม่สุดท้ายก็เปิดเกมใหม่ก็ได้วะมาครับรอบนี้ผมคงต้องใช้ของพาวเกียนะครับผมป่ะครั้งก่อนเรา spawn เดียก้ามาแล้วนะครับเพราะเดียก้าเป็นตัวเดียวที่ผมเล่นจบคือผมเล่นภาค Diamond จบแต่ผมเล่นภาค Pearl ไม่จบอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าโอเคพาวเกียก็เกิดมาแล้วนะครับโคตรเท่ไอ้น้อง False Swipe เลยอุ้ย Aqua Tail ว่ะโอเคครับผมว่า Slash ทีนึงป้าบเจ็บอยู่ False Swipe ครับ โอเคพอเกียร์นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันมันคือโปเกมอนหนักนะครับผมก็คงต้องเอาลาบาสออกมานะครับแล้วก็ร้องเพลงใส่พี่แกนะครับอุ้ยเดี๋ยวคอนบีทเฉยรับเรียบร้อยต่อไปครับคือเราไปที่จะต้องใช้ Heavy Ball นะครับเหลือแค่12ลูกโคตรน้อยอะแต่ Heavy Ball นี่จับได้ชัวร์ครับเพราะว่าพาวเกียร์ตัวหนักอันนี้ผมจริงจังกันนะผมไม่ล้อเล่นมันติดอยู่ในอันดับโปเกมอนที่จับได้ด้วย Heavy Ball นะครับโปเกมอนตัวหนักนี่ดูดูดูไอ้น้องดูเรียบร้อยเห็นปะ2ที่จับติดผมพูดแล้วนะเนี่ยโปเกมอนตัวหนักมันเป็นอะไรที่แบบ จับมาแล้วมีความสุขมากนะครับในการจับไปไอ้หนุ่มกลับโลกปกติแล้ว โอเคมาต่อไปครับก็คือว่าเอาตัวนั้นอยู่ไหนวะไอ้หนูมันหนักของผมอยู่ไหนเนี่ยผมว่าสักวันหนึ่งผมต้องทำการจัดที่โปเกมอนแล้วโปเกมอนผมดูแบบวางไม่เป็นที่เป็นทางเลยแล้วผมก็หาตัวไม่เจอตัวที่ผมต้องการเนี่ยนี่ไงหนูมันหนักโอเคครับไอ้หนูมันหนักของเรานะครับก็ต้องมาวางไว้ตรงป้ายนี้นะครับนี่ประมาณเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะให้มันมองป้ายปะไปเลยไปอยู่ตรงป้ายซะใช่ปะนี่ไงโอเคครับเมื่อคาฟูนะครับอยู่ตรงหน้าป้ายนะครับมันก็จะทำการ evolution นะครับจากตัวคาฟูปกติกลายเป็นร่างที่2นะครับผมประมาณนี้นะครับที่ผมไปออกป้ายมาก็พออย่างนี้แหละเรียบร้อย evolution แล้วโอเค เห็นครับได้ท่าใหม่มานะครับท่าต่อยน้ำก็ผมว่าเอามาแทนอะไรดีแทน Dynamic Punch แล้วกันสมมติ Dynamic Punch นี่มันโอกาสโดนมันน้อยโอเคภารกิจต่อไปของเรานะครับคือว่าเราเป็นที่จะต้องใช้ทำนี่นะครับวันนี้ครับอีกอย่างนี้เราจะทำคือเราจับซีกากันนะครับซีกาต้องใช้นี่ Emerald Ultra Deep Sea Crystal นะครับก็อยู่ในตัวผมแล้ว แล้วก็ Sunstone นะครับเพื่อเอาไว้ทำการจับเซลล์ของซีการ์ดให้ครบ100 เซลล์นะครับทุกคน Emerald อยู่นี่โอเคมาต่อไปสร้างกันนะครับสร้างนี่ปั๊บเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะมีนี่แล้วนะครับที่เก็บเซลล์ซีการ์ด100 เซลล์และตอนแรกนะครับเราจะมองไม่เห็นเซลล์ของซีการ์ดนะครับแต่หลังที่ผมสร้างเครื่องนี้มาผมสร้างเครื่องนี้มาใช่ป่ะเริ่มก็สร้างไอ้ตัวนี้ใช้ PC ทำมันนี่ Reassembly Unit นะครับหรือว่าที่ทำให้ซีการ์ดกลับมารวมตัวกันได้นะครับมาสร้างแป๊บนี่โอเคครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็วางไปตรงนี้แล้วกันในบ้านแล้วกันปั๊บโอเคต่อไปนะครับคือเราไปที่ต้องเอาซีการ์ดเซลล์เนี่ยมาใส่ในตัวเครื่องหลอมรวมซีการ์ดนะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับในทุกที่ที่เราเดินนะครับจะมีโอกาสที่เราจะเจอกับซีการ์ดเซลล์นะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามีวิธีในการที่เราจะสามารถหาซีการ์ดเซลล์ได้ง่ายๆนะครับนั่นคือเราต้องไปที่ป่านะครับเพราะซีการ์ดเซลล์ส่วนใหญ่จะเกิดที่ป่านะครับป่าอย่างเงี้ยป่าโอเคซึ่ง เอาอะไรอะเฮ้ยระฆังดังแล้วเหรอระฆังดังแล้วน้องบ้าไปแล้วมันตีแล้วโอเคโฮโอครับถึงเวลาจับโฮโอโอเคครับก็วิธีการจับเซลล์ซีการ์ดนะครับจะในเรื่องของการ AFK และนะอย่างที่ผมบอกไปเราจะลอง TP ไปที่ป่าใหญ่สักป่าหนึ่งนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็จะทำการเน้น AFK นะครับเนื่องจากว่าต้องรอให้มันเกิดตามป่าตามเขานี่นะครับสักระยะหนึ่งนะครับนี่ว่าเซลล์ซีการ์ดเนี่ยมันจะไม่ถูกนับว่าเป็นบล็อกนะครับแต่มันจะถูกนับเป็น entity ที่ต้องเกิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำได้เพียงแค่รอมันเกิดนะจ๊ะทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่ไปตีพวกนี้รอก็ได้เนี่ยตีอย่างเงี้ยตีรอ แล้วก็นะครับในบางเจ้านะครับก็จะบอกว่าการที่คุณจะหา Zygarde Cell ได้เนี่ยคุณจะต้องเปิดพื้นที่ใหม่ๆนะครับก็คือแบบเปิดเมืองใหม่ๆเงี้ยป่าใหม่ๆอะไรใหม่ๆกูตกมันเนี่ยคุณจะไปที่ต้องเปิดพื้นที่ใหม่ๆเลยประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะหา Zygarde Cell ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตปิด shader ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัว shader มันจะมองไม่เห็นตัว Zygarde Cell นะฮะเพราะว่าตัว Ultra Space Wormhole shader ผมก็มองไม่เห็นผมก็เลยแบบขอปิดไว้ก่อนแล้วกันกลัวนะครับซึ่งทุกคนรู้กันนะครับเจ้าตัวเซลล์ตัวเนี้ยมันนับเป็นตัวโคตร rare นะครับผมคือการที่จะได้เจ้า Zygarde Cell มาก็มันก็ rare โอเคครับอันนี้ครับผมก็เจอแล้ว Zygarde Cell ประมาณนี้นะครับเห็นไหมนี่ผมได้มา1เซลล์แล้วก็คือว่ามันหายากครับอย่าไปคิดว่ามันหาง่ายๆเลยครับหาแบบโคตรยากคุณไม่ได้ต้องอย่างที่ผมบอกแล้วว่า AFK ไว้สักระยะหนึ่งอะแล้วมันก็จะมีโอกาสเกิดนะครับแต่ผมคิดว่าโอกาสที่มันจะเกิดเยอะที่สุดผมรู้สึกว่าจุดที่มันจะหาง่ายสุดอะจะเป็น biome แบบพวก mountain นะครับน่าจะหาง่ายสุดเพราะเป็นพื้นที่ที่แบบไม่มีป่าไม่มีอะไรแบบนี้ทุกคนเนาะมันก็จะทำให้รู้สึกว่ามันหาง่ายนะครับแต่ว่าอย่าไปหาทะเลทรายนะครับจากที่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่าทะเลทรายเนี่ยไม่ค่อยมีทางไม่มีทางเจอไอ้น้อง เก็บเพิ่มได้แล้ว เรียบร้อยครับ Zygarde Cell บอกเลยว่าแบบผมไม่คิดว่ามันจะหายากขนาดนี้แต่แบบโอ้ พระเจ้าช่วยโคตรยากยากแบบโคตรพ่อโคตรแม่ยากผมบอกเลย แบบโอ้พระเจ้าใครมึงสร้างไอ้ Zygarde ไปเนี่ยแบบหาแบบโอ้พระเจ้าผมแบบ ร่างแทบพังไอ้น้องเนี่ยหามาแทบตายเพิ่งได้9อันคือผมเล่นประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วอะผมเพิ่งได้9อันนะแค่นั้นแหละ <laughs> โคตรนานอะผมบอกเลยคือคลิปนี้กะจะทำ 100% นะครับแต่คือมันต้องรอก่อนนะทุกคน นี่ไงนี่ไง อาทิตย์10อาทิตย์10ไอ้น้องต้องพยายามมองๆนะครับคือมันแอบเนี่ยกับต้นไม้ไปทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับการมองหามันก็ต้องแบบเน้นๆการมองหาสักหน่อยนะครับ เก็บ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการ AFK นะครับเพื่อรอ Zygarde ไปแล้วก็ตกปลานะครับเผื่อจะเจอเก๊กคงงะไปด้วยเขาเรียกว่ายิงนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับก็คือได้หลายอย่างเลยนะฮะนะไม่เจอแต่เจออีวุยน้ำแทนครับก็โอเคครับได้อีวุยน้ำมาตัวนี้ผมว่าอยากได้อยู่พอดีอีวุยนี่มันตัวน่ารักนะครับควรเก็บสะสมไปครบทุกตัวก็จับได้ครับอีวุยจับได้อันนี้แบบผมบอกเลยว่าสบายสบายชิวๆครับสำหรับอีวุย
A few moments later.
อัดเฮ้ยได้แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเก๊กโคงะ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 อู้อู้อู้นี่กูตกได้กูตกได้เก๊กโคงะก่อนได้ Zygarde เก๊กโคงะเก๊กโคงะว้าวได้เก๊กโคงะมาแล้วไอ้น้องไปโยกย้ายถิ่นฐานได้แต่ต้องมาเช็คดูก่อนว่ามันคือ Battle Ball หรือเปล่าสาธุเหอะ Battle Ball ได้ไหมนี่ครับแต่พอมาเช็คตรงแถวๆนี้นะครับก็อาจจะมี Zygarde เกิดก็ได้นะครับ Zygarde Cell อะเผื่อไว้ก่อนเผื่อมันมีผมต้องลองหาดูดีๆว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ซีการ์ดคอผมได้มาคอหนึ่งแล้ว ว้าว man โอ้ man ผมได้คอหนึ่งมาแล้วทุกคน พระเจ้าคือแบบเหนื่อยมาก แต่คุ้มค่าได้เก๊กคงงเก๊กคงอะได้คอซีการ์ดก็โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าจับ UB ไม่น่ายากเท่านี้นะครับไอ้นี่ก็ไอ้ <laughs> ลืมมาดูระฆังเลยไม่ส่องแสงสักทีpart นี้จบที่เก็บระฆังแล้วกันนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนี่ก่อนอื่นนะครับ เราเอาซีการ์ดมาก่อนครับ ยัดเปิดครับเปิดครับ assembly use ตอนนี้คุณจะได้ซีการ์ด 10%มานะครับ นี่ซีการ์ด 10%โอเค ตอนนี้คือผมก็สามารถที่จะเอาซีการ์ดออกมาได้นะครับ โอเค มาตอนนี้นี่ครับผมได้มาแล้วซีการ์ด 10% ฟอร์มนะครับ หรือว่าฟอร์มร่างหมานะครับ ฟอร์มร่างที่กากที่สุดของซีการ์ดนะครับ ฟอร์มร่างหมา โอ้ลูกพ่อร่างหมามาได้ก็บุญแล้วนะ มาได้ไงเนี่ยซีการ์ด 10% โอ้โหผมบอกเลยอะร่างหมามาได้ก็บุญแล้วครับ ดูเกโคงาหน่อย ability Torrent โอ้โห ทำไม Torrent วะไม่เอา Battle Bond วะหนุ่มเวนหนุ่มหนุ่มผมอยากได้แอชอะแต่ไม่เป็นไรครับ ได้นี่ก็ดีแล้วนะอย่างน้อยก็ได้กบเก๊กโคงามาแล้วนะครับหูยเป็นไง อัพให้มันกลายเป็นร่างเก๊กโคงาหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อความเท่ก่อนนี่น้องๆจะได้รู้ว่ามันเท่แค่ไหนอีกกระดิ่งนี่ก็ ไม่ดังสักทีเรียบร้อยเก๊กโคงาออกมาลูกพ่อเรียบร้อยลูกพ่อโคตรเท่ ถึงแกจะไม่ใช่เก๊กโคงา Battle Bond ก็ตามทียังไงฉันก็ไม่ใช้แกแล้วถ้าเกิดแก Battle Bond นี่ผมบอกเลยถ้า Battle Bond นะผมใช้ชัวร์ครับแต่ Torrent คือมันดีมันดีถามว่ามันดีไหมมันดีครับ คือ power up water type move นะครับ ถ้าเกิดโปเกมอนมีปัญหา คือถ้าเกิดสมมติว่าเลือดมันอะอยู่ต่ำกว่าประมาณ 15-10%มั้งถ้าจะไม่ผิด ไอ้ท่า water type เนี่ย เวลาตีมันจะแรงขึ้นครับ แต่มันไม่ถึงขั้น battle bond นะ bro มันไม่ใช่แอชอะกูอยากได้เก็กคงกาซาโตชิอะไอ้หนุ่มไม่ใช่อยากได้นี่ แต่นี่ speed up นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ดีแล้วนะ เพราะว่า speed เน้น speed สูงนะครับเก็กคงอะมันต้องเป็นตัวเปิดก่อนอะแบบเปิดให้เขาตายอะไม่งั้นแบบเราก็ตายประมาณนั้น โอเค ก็เซราโอล่าผมก็คงต้องยัด Rare Candy ยับยับเลยนะครับนี่แต่ speed เซราโอล่านี่โคตรโหดไอ้น้อง โอเคเดี๋ยวผมทำการรอตอนดาวก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราทำการจับโฮโอดีกว่านะฮะ ในตอนนี้ไปรอโฮโอเกิดแล้วกันเนาะ
5 minutes later.
เฮ้ยโฮโอเกิดแล้วเว้ยนี่แหละครับโอเคมายังไม่ทันได้เตรียมพร้อมเลยพี่เกิดแล้วเหรอเอาเว้ยโฮโอมาครับคือเมื่อกี้ผมวิ่งมาใช่ป่ะกำลังจะวิ่งกลับบ้านมาเลยนะครับกำลังเช็คซีการ์ดว่าซีการ์ดเหลือเท่าไหร่โอเค Ultra Ball 3เฮ้ยไม่ติดว่ะสวยสวยสวยขอสวิตช์อีกรอบไป เอาอะไรดีเอาอะไรดีละปัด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 ออกมาซิงครับหลับไปหนุ่มหลับไป Ultra Ball ยัดเลย อุ้ยหลุดหลุดหลุดเฉยหลุดโคตรไวอ่ะผมบอกเลยนี่แหละไอ้น้องโฮโอในตัวเทพผมต้องเตรียมใช้ Park Ball กับมันแล้วตัวนี้อาจจะต้องใช้ Park Ball ก็ได้ครับจากที่ผมคิดไว้ว่าผมว่าชัวร์ว่ะ Park Ball แล้วกันน่าจะยากไปโฮโอเสียเวลาจับไอ้น้องโดน Park ไปอันนี้บอล M สุดท้ายของผมเนี่ยให้เองเลยโฮโอ วู้สุดยอด ผมอยากจะบอกว่าผมได้ซีการ์ดมาเพิ่มอีก2เซลล์นะครับ จากที่ผมไปทำการตามหาเพิ่ม แล้วตอนนี้ผมก็ได้โฮโอกลับมาแล้วนะฮะ นี่โฮโออุ้ยอยู่นี้ว่ะ นี่เข้านี่ไปเลย โอเคครับ ก่อนจบผมก็คือลูกแก้วของนกอะผมใกล้เต็มแล้วอะมันจะมีลูกแก้วที่ผมใกล้เต็มอยู่คือลูกแก้วตรงนี้ใช่ป่ะ ลูกแก้วอันนี้นี่ใกล้เต็มแล้ว ผมอาจจะต้องทำการไล่ฆ่าเจ้าโปเกมอนเพิ่มเติมนะครับให้ลูกแก้วไฟเต็ม แต่ผมก็ไม่มีบอลจับลูกแก้วไฟคุณ get ใช่ไหมคือโปเกมอนนกไฟผมคิดว่าใช้ M Ball จับอ่ะน่าจะดีที่สุดในความคิดผมนะ ใช้บอลอื่นจับแบบมันดูไม่ได้เลยว่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับก็นี่แหละรอมี M Ball แล้วค่อยไปทำการไล่จับนกไฟนะครับไอ้นก3ตัวเนี่ยผมกะว่าผมไปใช้พวก M Ball อย่างเดียวเลยบอลธรรมดาแบบไม่น่าไหวนะครับไปเดี๋ยวผมต้องทำการนี่ก่อนเพื่อให้มันเป็นระเบียบนะครับจัด <laughs> ขอจัด PC แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจัด PC ให้ทุกคนดูกันว่าให้มันเป็นระเบียบขนาดไหนเดี๋ยวให้น้องๆดู โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดบล็อกเสร็จแล้วนะครับ บล็อกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น gen แรกใช่ป่ะ แล้วก็มา gen 2 gen 3 gen 4นะครับ ตรงที่ผมเว้นช่องว่างไว้ก็คือเป็นตัวที่ต้องจับนะครับอย่างเช่นตัวนี้เว้นไว้สำหรับกิราติน่า อันนี้ก็มานาฟี่ แล้วก็ลูกมานาฟี่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แล้วก็ดาร์กไลน์กับไอตัวนั้นนะครับ ดาร์กไลน์กับไอเซเลสเทรียนะฮะ เออว่ะ ผมไม่ได้เว้นที่ว่างไม่ให้อาเซอุสอาเซอุสเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาจัดอะไรเต็มบ้านกันไปหมดเลยวะเนี่ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปเกมอนนะครับผม เราก็จัดพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปภารกิจสุดท้ายนะครับของผมก็คือได้ต้องทำการตามหาไอตัวก่อนปิดคลิปนะครับ ก็คือทำการตามหาหินน้ำแข็งนะครับหรือว่าไอซ์นะครับผมซึ่งการตามหาหินนี้นะครับต้องไปตามหาในพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่จำเป็นนะครับซึ่งพื้นที่จำเป็นของผมนะครับผมมันก็จะอยู่ในที่ที่ freezing อ่ะคือหินเนี่ยไม่สามารถขุดได้นะครับต้องไปฆ่าโปเกมอนเอาอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมให้ดีนะครับในการไปฆ่าโปเกมอนกันมาทีมเราเพียบพร้อมแล้วครับพร้อมกับการที่ผมต้องไปฆ่าโปเกมอนกันแล้วโอ้โห ตอนนี้ถือว่าโคตรพร้อมเลยนะครับไปโอเคครับต่อไปก็พอกลางคืนแรกก็ต้องรอเจ้าแซนสแลชนะครับก็คือไอตัวเม่นตุ่นนั่นแหละนะก็คือตัวนี้นะครับเห็นปะไอตัวเม่นขุดดินได้นะครับ Sandslash ไปทีหนึ่งเขาก็จะมีโอกาส drop นี่มานะครับ Ice Stone Shard
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็ได้ Ice Stone Shard มาครบแล้วนะครับก็สามารถที่จะ craft แบบนี้ได้นะครับเพื่อกลายเป็น Ice Stone นี่เรียบร้อยต่อไปครับไปเอาลูกแก้วมาลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วนี่เอา orb มานี่ orb มาเอา orb มานะครับแล้วก็รวมกับ Ice Shard จะกลายเป็นนี่ครับ Orb of Frozen Soul นะครับผม ก็ผมถือว่าโอเคนะ Orb of Frozen Soul คือแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดไหนหรอกแต่ก่อนใช้แค่ Water Stone ใช่ป่ะตอนนี้ใช้ Ice Stone แล้วแบบโหกว่าจะทำได้คือโคตรยากนะครับเฮ้ยโอ fisherman มาเด้โอเคโอเควันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับก็ไม่น่ามีแล้วแหละ bye.